ไม่ว่าธุรกิจคุณคืออะไร เป้าหมายยิ่งใหญ่แค่ไหน อายุน้อยร้อยล้านขอเสนอ The Rising Star Package แพ็กเกจสื่อสารการตลาดครบวงจร เพื่อเพิ่มอานุภาพให้ธุรกิจสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะด้วยประสบการณ์ทีมงาน และเครือข่ายอายุน้อยร้อยล้าน ที่จะพาคุณสู่เป้าหมายได้เร็วเกินคาด รับเพียง ยี่สิบ ธุรกิจเท่านั้น สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้า เก้า สนับสนุนโดย เอ็น วาย ซี New York Clinic อากาลิโก เพราะความสวยคือจุดเริ่มต้นสู่ธุรกิจความงามของอายุน้อยร้อยล้านในวันนี้ เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ช่วงที่แล้วนะคะ ก็รู้เรื่องของ Peryosei มาบ้างแล้ว แต่ว่ามาถึงช่วงนี้ขออนุญาตอยากรู้เรื่องของพี่โอ๊คมากๆ ว่ากว่าจะมามีวันนี้ที่เป็นนักธุรกิจแบบร้อยล้านได้เนี่ย จุดเริ่มต้นเป็นยังไงคะ เป็นคนที่ไหน
อ่าโอ๊กนะคะก็เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยอากงอาม่านะคะก็มาจากเมืองจีนแล้วก็มาทำธุรกิจนะคะที่อุบลอ่าก็คือเป็นคนอุบลเนี่ยอยู่จนถึงมสามเลยอะค่ะอยู่กับครอบครัวที่แบบค้าขายมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบชอบพวกเรื่องของการค้าขาย
อ่า อืม ค่ะ
เรารู้ตัวเองตอนไหนครับว่าเราชอบค้าขายแล้วเราเด็กๆเราทำอะไรถึงเรารู้อะครับ
ตั้งแต่ประมาณปสามได้เก้าขวบเลยคือที่บ้านนะคะทำเป็นแบบผลิตสุราแล้วก็จะมีแบบขายเหล้านอกขายอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็ไปช่วยเขาขายของก็คือเขาเลี้ยงอยู่ที่ร้านเลยตั้งแต่แบบแบเบาะเด็กๆก็เลี้ยงอยู่ที่ร้านแล้วก็เจอลูกค้าเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาที่แบบร้านตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบสนุกดีเห็นเขาแบบเออขายของรับเงินขายของรับเงิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอากงก็จะคอยสอนตลอดอะค่ะว่าแบบทำธุรกิจนะมันจะต้องคิดอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคอยบอกแล้วพอมีงานประจำปีของที่จังหวัดนะคะก็คือแห่เทียนพรรษาให้อากงไปซื้อน้ำโค้กมาแล้วก็เอามาขายเพราะว่าคนร้อนไงคะ
อืม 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 ค่ะ
อากาศมันร้อนเออเราขายน้ำดีกว่าเพราะหน้าบ้านเราอะคือติดถนนใหญ่เลย
แล้วเรียนอยู่ชั้นไหนครับที่เริ่มขาย
ตอนนั้นน่าจะประมาณปสามได้
โอ้ปสามนี่หัดขายของแล้วฮะ
ขายแล้วค่ะขายแล้ว
ฝึกปรือการค้าขายตั้งแต่ว่าปสามเลย
วิทยายุทธ ใช
ใช่
่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเรียนภาคธุรกิจแน่นอน
<laughs> ไม่ใช่เลยเรียนนิเทศศาสตร์
เอา
เพราะว่า
ทำไมทำไมถึงหักเลี้ยว
จริงๆเป็นเด็กสายวิทย์นะคะก็คือเป็นคนที่เรียนแบบค่อนข้างดีแล้วก็คิดว่า ก็จริงๆก็ชอบทำธุรกิจแต่ว่าตอนนั้นมันยังเด็กมันยังหาจุดที่แบบว่าเรายังคิดไม่ได้ว่า
อืม อยากทำอะไร
เอออยากจะทำอะไรเป็นคนรักสวยรักงามชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรียนนิเทศศาสตร์ดีกว่าน่าน่าจะเหมาะกับเรา
เรียนเก่งที่ว่านี่เก่งขนาดไหนครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลย
สี่จุดศูนย์ศูนย์
สุดยอดเลยพี่
ใช่
เกียรตินิยม
จบเกียรตินิยม
เรียนจบนิเทศแล้วแล้วยังไงต่ออ่ะ
อ่ะคราวนี้ก็ไปรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ขายครีม
ค่ะ
ขายครีมบำรุงผิวนะคะ ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดอะค่ะ ลองมาใช้ก่อนทุกอย่างเวลาจะขายอะไรจะลองก่อน พอลองแล้วแบบอุ้ยมันดีมากๆเลย
ค่ะ
ก็เลยไปรับครีมจากพี่คนนี้มาขาย
ค่ะ
ซึ่งพี่คนนี้เขารับจากคุณหมอ
นี่ถือว่าเราเป็นแม่ค้าขายครีมยุคแรกๆของวงการเลยครับถ้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ใช่
ตลับเป็นยังไงตอนนั้นขายตลับละกี่บาทหน้าตาตลับเป็นยังไงสูตรเป็นยังไงครับ
ก็มันเป็นแบบมีสามกระปุกนะคะ ก็มีแบบว่าหน้าใสหน้าขาวลบรอยดำ ก็มีกระปุก สิบห้า กรัม สามสิบ กรัม
ครับกระปุกละกี่บาทนะฮะ
กระปุกถ้าชุดเล็ก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ชุดใหญ่ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดีใจมากเลยแค่มีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาสั่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจแบบโอ้โหหัวใจพองโตเลย อุ้ยเขาสั่งของเราละ กำไรตอนนั้น สองร้อย สามร้อย คิดว่าเยอะละ ถ้าเป็น สิบ คนก็ สามพัน หารเฉลี่ยเอาลบค่าน้ำมัน เออเราก็ยังได้กำไรอยู่
อ๋อเผื่อได้ลูกค้าระยะยาวด้วย
อ่า ใช่ระยะยาวแล้วหลายคนเราคิดอย่างเงี้ยไม่ใช่คนนี้คนเดียว เริ่มจากแบบเราแบบว่าเหมือนแบบบอกปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่มลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้น
ไม่ทราบยอดขายตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ตอนยอดขายตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในความคิดตอนนั้นก็ได้ สองแสน บาทต่อเดือน
อายุยี่สิบเอ็ดปีมีรายได้ สองแสน กว่าบาท
ใช่
โอ้ทุกอย่างดูดีจังเลยฮะแล้วไงต่อครับ
อ่าเสร็จแล้วก็เป็นคนทำอะไรก็อยากจะรู้จริงๆ เพราะว่าอันนั้นเราก็รับต่อมานะคะ แล้วก็เลยอยากจะรู้จักว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราไปทำความรู้จักกับคุณหมอ แล้วก็รู้เรื่องแบบส่วนผสม รู้เรื่องอะไรอยากรู้จริงอะค่ะ ก็เลยไปสมัคร detail ยา ก็คือจะไปกับหัวหน้าค่ะ ก็จะไปแบบ remind หมอ เอา product ไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนไปคู่กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยอดขายก็โอเค
ได้วิชาอะไรบ้างจากการไปเป็นเซลล์ขายยา
โอ้โห ความรู้เรื่องวิทย์กลับมาปึ๊กเลย เพราะว่าเขาจะต้อง train เราก่อนนะคะ ที่เราจะไปหาคุณหมอ ต้องรู้เรื่องของยา รู้เรื่องเครื่องสำอาง รู้แบบส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ การ remind หมอค่ะ จะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลต้องรอ รอก็เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ ตอบโทรศัพท์ลูกค้าก็ไม่ได้ ยุคนั้นรู้สึกว่าจะเป็นแบบ บี บี อยู่เลยค่ะ
โอ้
ใช่ ใช่แบบคือคือนานมาก แล้วเสร็จแล้วก็เริ่มประสบปัญหาก็คือว่าลูกค้าให้ไปส่ง บางทีเราไป remind หมอถึงสี่ทุ่มครึ่ง เพราะว่า detail ยาจะมีเวลาเจอหมอน้อยมาก ก็คือยุ่งมากค่ะ แล้วลูกค้าก็มาสั่งครีมสั่งทีเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าอยากจะขายครีมมากกว่า
ต้องมาจริงจังกับธุรกิจครีมของเราเอง
จริงจัง ใช่ ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะ
คราวนี้มาลุยครีมของเราเองตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนั้นก็ประมาณอายุก็ยี่สิบ ยี่สิบสอง มีหน้าร้านละคราวนี้
มีหน้าร้าน
อ่าเราปรับแล้วเราคิดแล้วว่าความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในการขายครีมไม่ใช่แบบว่าขับรถไปส่งหรืออะไรอะไรแค่เนี้ย อยากที่มีหน้าร้านแล้วก็มีลูกค้าแบบมาดูครีม สามารถ test ครีมให้ลูกค้าได้เห็น แล้วก็เปิดตรงแบบหลังมหาวิทยาลัยอะค่ะ คิดว่าคนเยอะแน่
ต้องใช้ตังค์กี่บาทในการเปิดร้านนะครับตอนนั้น
ๆสี่แสนบาทค่ะ
สี่แสนบาท
ใช่
เอาไปทำอะไรบ้างสี่แสนบาท
เซ้งร้านสองแสนตกแต่งอีกประมาณสองแสนนะคะ
ครับเอาละมีร้านของเราอยู่หลังมหาวิทยาลัยหอการค้า
ใช่ค่ะ
เออ
เออเป็นไง
เป็นร้านสปาก็มีทั้งหน้าทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เจ๊งค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ตอนแรกก็พอขายได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ยังเป็นเด็กอ่ะ เราอยากมีหน้าร้านแต่เราบริหารคนไม่เป็น ในหัวก็คิดตลอดอะค่ะ หาที่ใหม่ดีกว่า
อ๋อคือต้องมีหน้าร้านแต่ว่าเปลี่ยน
ใช่
location จากหลังมหาวิทยาลัยไม่ work แล้ว
เป็นห้างสรรพสินค้า
ลุยห้างสรรพสินค้าขึ้นห้าง
ขึ้นห้างเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กมหาลัยมันก็คนไม่ได้เยอะพอ แต่ถ้าเป็นห้างเนี่ย คนก็ต้องเดิน มีห้างเปิดใหม่ตอนนั้นก็คือเอสพลานาดรัชดา
ข้ามจากหลังมหาวิทยาลัยไปอยู่ในห้างแล้วตอนต้องลงทุนกี่บาท
มันเป็น kiosk มันก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แพงอะไรมากมาย แต่ว่าตอนนั้นก็ลงทุนประมาณห้าแสน
ห้าแสนบาทเอาเป็นค่าอะไรบ้างครับห้าแสน
ก็มีค่ามัดจำล่วงหน้า เดือนหนึ่งก็สองหมื่น สองหมื่นสี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าครีมก็ต้องสั่งมาเยอะขึ้น ค่าของของกระจุกกระจิกอะค่ะ ไปซื้อของจากสำเพ็งมานะคะ ก็เป็นแบบกระจกเกาหลี มัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ย จัดร้านให้มันดูสวย เพราะ kiosk จะจัดมันไม่ได้มีเยอะอะค่ะ แล้วมันก็จะดูแบบร้านโล่ง ก็เลยซื้อซื้อซื้อของมาเต็มเลย เพื่อล่อคนให้มาดูพวกของแล้วก็แนะนำครีม แล้วคิดแล้วว่าโหห้างนี้ต้องคนเดินเยอะ ยังไงคนก็ห้างเอสพลานาดเป็นคนมีตังค์ด้วย
เออ
ที่เราคิดเอาไว้
แต่งตัวสวยๆอย่างนี้ไม่ขายเปล่า
แต่งตัวสวยทุกวันลูกค้าเยอะก็แบบว่าเหมือนกับแบบเราแนะนำนู่นนั่นนี่แล้วเราก็ผิวดีเราใช้อะค่ะ ก็มีคนบอกว่ามุงร้านเราเยอะมากเลย
ขายดีขนาดไหนที่ว่าขายดี
ขายดีเดือนแรกเข้าไปขายได้หนึ่งแสนแปดหมื่นแล้วก็ได้จนถึงหลักล้านเลย
หลักล้านเลย
มีแปดแสนแล้วก็ล้าน
จากคีออส
kiosk เลยค่ะ
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ kiosk เล็กๆในการขายครีมนะครับสามารถทำยอดขายได้จับเงินล้านในเวลาอันรวดเร็วขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าคิดว่าเป็นทำเลด้วย ทำเลที่เราอยู่ คนต้องมาซื้อตั๋วหนัง ขณะที่เขารอซื้อตั๋วหนัง ก็ไม่มีอะไรทำ ทานข้าวอะไรกันเสร็จแล้ว ก็รอละแวกนั้น มันก็มีร้านเราอะค่ะ ที่แต่งแล้วสวย น่าสนใจ แล้วก็อยู่หน้าโรงหนังพอดี พอเขาเห็นหน้าปุ๊บเขาก็ถามว่า น้องใช้ครีมอะไรหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้นอยู่กี่ปีครับจับเงินล้านอย่างนั้นอยู่กี่ปีฮะ
ก็อยู่ประมาณจับเงินล้านตอนนั้นก็ประมาณสองปีสามปีได้ค่ะ
ครับอ๋อ
ค่ะ แล้วเราก้าวต่อไป step ต่อไปยังไงคะ
คราวนี้ก็มีรุ่นน้องที่รู้จักเขาก็บอกว่าพี่โอขายดีขนาดเนี้ยทำไมไม่ขายผ่านทาง Facebook โอ้บอกคนจะมาซื้อหรอเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆหรือว่าไม่ได้มาเห็นเราอยู่หน้าร้านให้น้องเขาสมัครให้แล้วก็เลยลอง แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองโพสต์กับครีมไป
นั่นนานยังครับ
อันนั้นก็คือตอนอยู่เอสพนาดนะคะ
สี่ปีที่แล้ว
ใช่
อ๋อคือจากแม่ค้า kiosk ตอนนี้ก้าวเข้าสู่แม่ค้าขายครีมออนไลน์แล้ว
ใช่ แต่ว่า kiosk ยังรักอยู่ค่ะ ยังมีอยู่ <laughs> วันนั้นวันเดียวมีคนมา add friend สามร้อยยี่สิบเก้า คน
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
โห
จำได้เลยอะแบบเขามาบอกว่าแม่ค้าหน้าใสมาก แล้วก็แบบมา add ตกใจมาก แล้วก็สั่ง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 พอเขาซื้อไปใช้ก็ใช้ดี ก็มาขอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย ตอนนั้นที่โอขายไม่เคยไปติดต่อตัวแทนจำหน่าย หรือว่าไปแบบบอกลูกค้าเองเลยว่ามาใช้ไหมไม่เคย
ไม่ทราบยอดขายตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
สิบ ล้านค่ะ
สิบล้าน
หลักสิบล้านนะคะ
หลักสิบล้านอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณ สามสิบ
สามสิบจับเงินสิบล้านแล้ว
ค่ะ ใจชื้นมากมันต้องใจชื้นมากแน่ๆตอนนั้นน่ะ
มันหลายสิบล้านค่ะ แล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ตอนนั้นแบบนอนคิดว่านี่มันคือความฝันหรือเปล่า เราฝันไปหรือเปล่าที่แบบเงินในบัญชีมันเข้ามาขนาดนั้นนะคะ แล้วคราวนี้ก็มันถึงจุดที่ตอนที่เราขายมันขายดีแบบรวดเร็วมาก โดนคู่แข่งโจมตีนะคะ
ไอ้ที่โจมตีเนี่ยโจมตีเรื่องอะไรและเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องไม่มีอย.คือที่เรารับมาเนี่ยเรารับจากคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าเป็นโรงงานของเขาเองนะคะ แล้วซึ่งคุณหมอที่รู้จักกันเนี่ยก็เหมือนเป็นญาติห่างๆ เออก็เหมือนกับว่าเป็นโรงงานของญาติอะไรประมาณนี้ก็ให้เขาไปขออย.ให้ เขาก็ไปขออย.เลขอย.ก็ไม่ตรง
พอจะจำได้ไหมมีคนด่าเราในเฟซประมาณกี่ข้อความ
โอ้โห เยอะ เยอะมากเลยอะค่ะ เป็นแบบ ห้าร้อยข้อความได้ แล้วก็บางทีก็เป็นคนซ้ำๆ แล้วก็ไปตั้งเพจ แล้วก็ด่า แล้วก็แช่งเราอะไร ขอให้แบบหน้ามันพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คนใช้มันก็มีแพ้มีอะไร คือเห็นเราหน้าใสอะ เดี๋ยวจะเอาแบบกระปุก ครีมเนี่ยปาใส่หน้ามันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โห
ตอนนั้นเรา
ร้องไห้ทุกวันเลย แล้วมันมันเครียด เครียดแบบเครียดแบบสุดๆนะคะ ไม่เคยเครียดอะไรที่สุดในชีวิตขนาดนั้นนะ คือเขาใช้ไปแล้วมันมี side effect เราก็อยากจะรักษาอยากจะทำทุกทางให้กับเขา แต่แต่คือเขาเกลียดเราไปแล้ว เราจะทำอะไรโอ๊กส่งครีมไปให้ใช้ยาแก้แพ้ทุกอย่าง ด่าแบบโอ้โห ขึ้นหน้าเฟซจนจนแทบอยากจะปิดเฟซหนีเลยค่ะ ตอนนั้นอายสังคมมากเลย คือเขาบอกว่าเรามีสารอันตราย เราก็ไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์ ไม่มีค่ะ แต่มันไม่มันแล้วก็มาขออย.ทีหลังอะค่ะร้องไห้ทุกวัน แล้วก็นั่งมองสต็อกของที่บ้านที่บอกว่า สองหมื่นหกพัน อะค่ะ อย่างต่ำ กองที่บ้านจนที่บ้านแทบไม่มีทางเดินเลย คือจากขายหลักสิบล้าน โอ้โห แทบแบบ มันดิ่งลงจนแบบหลักแบบ แสนอะไรประมาณนี้เลยค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกไงครับมันท้อไหมท้อขนาดไหน
ท้อมากเลยค่ะ คิดแต่ในหัวคิดตลอดเวลาเลยว่าเราจะทำยังไงดีที่แบบ จะสร้างความมั่นใจ เรียกความมั่นใจให้กับลูกค้าคืนมา ในช่วงระยะเวลา สอง ปีนั้นบอกเลยแบบคือมันมันทุกข์ระทมแบบทุกข์มากๆเลยจากคนที่แบบเคยขายได้มีเงินเข้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าให้กำลังใจตัวเองตลอดนะคะ ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งว่าเราควรที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ควรที่จะทำอะไรรู้ลึกรู้จริง และติดต่อเอง ตอนนั้นช่วงที่ drop ลงก็ยัง search ข้อมูลดูอยู่ตลอดเวลา ว่านวัตกรรมใหม่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอก็ดูแล้วมันเป็น horse placenta หรือว่า placenta จากม้ารกม้านะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุดกับคนไทยด้วย คือผิวคนไทยสามารถใช้ได้ อีกอย่างหนึ่งคือสารสกัดเนี้ยมันดีจริงๆ เขามีการทดลองมีงานวิจัยรองรับหลายฉบับด้วยกัน แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำนะคะ คือเรารู้แล้วว่า horse placenta มันดี แต่เราจะไปติดต่อยังไงที่จะสามารถ นำมาขายได้
เมื่อคนจริงต้องพบกับความล้มเหลว เขามักจะถอยกลับไปก้าวหนึ่ง และพร้อมที่จะเริ่มเดินหน้าใหม่อีกครั้ง ซาร่า เจสสิก้า ปาร์เกอร์
ถ้าไม่อยากพลาดรายการที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้คนรุ่นใหม่ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นี้นะครับ